ซึ่งเด็กของเราเนี่ยครับที่มาเรียนในตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับเขา โดยที่เขาสามารถเรียนควบคู่นะครับกับการฝึกทักษะในเรื่องของการประกอบวิชาชีพนะครับในด้านต่างๆ นอกจากนี้เรายังนำนะครับ ปรัชญาของมหาวิทยาลัยทางด้านงานศึกษาแล้วก็การรับใช้สังคมเนี่ยสอดแทรกลงไปให้กับเด็กเราในระหว่างที่มีการเรียนและฝึกประสบการณ์จริงนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมภพ รอดพรครับ ปัจจุบันเนี่ย คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมีการจัดการเรียนสอนอยู่ 2 ระดับนะครับก็คือระดับปริญญาตรีแล้วก็ระดับบัณฑิตศึกษานะครับ โดยในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรามีหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย 7 สาขาวิชาด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยสาขาวิศวกรรมเคมี สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ และสาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ส่วนสุดท้ายก็คือสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็น 2 ภาษานะครับเราก็มีจัดการเรียนการสอนอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยในสาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์และสาขาในส่วนของวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของหลักสูตรนานาชาติเรามีความร่วมมือนะครับกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ในส่วนของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดอมองฟอร์สนะครับมี 2 หลักสูตรด้วยกันก็คือในส่วนของวิศวกรรมคอนเสิร์ตและมัลติมีเดียหลักสูตรในส่วนของวิศวกรรมทางด้าน Cyber Security และพิสูจน์หลักฐานนะครับ ส่วนทางออสเตรเลียเราก็ได้มีความร่วมมือ 1 หลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรส่วนของวิศวกรรมปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติครับ ซึ่งเด็กๆที่เข้ามาเรียนนะครับจะได้การรับรองจากสภาวิชาชีพนะครับก็คือสาขาที่ควบคุมก็คือวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกลนะครับเด็กๆที่จบจากที่นี่สามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้นะครับที่อาจารย์พูดอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ไม่ควบคุมเนี่ยก็คือเป็นสาขาทางด้านคอมพิวเตอร์ และส่วนของชีวการแพทย์ ซึ่งเรามีความพร้อมทั้งตัวคณาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงเน้นที่อาจารย์ครับเพราะว่าอาจารย์เราเนี่ยในส่วนนี้เราเตรียมในเรื่องของนวัตกรรมงานวิจัยนะครับแล้วก็ในเรื่องการบริการวิชาการแก่สังคม ปรัชญาของมหาวิทยาลัยทางด้านงานศึกษาแล้วก็การรับใช้สังคมเนี่ยสอดแทรกลงไปให้กับเด็กเราในระหว่างที่มีการเรียนและฝึกประสบการณ์จริงนะครับ ในส่วนของ บัณฑิตที่จบจากเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปทำงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ วิศวกรรมโยธานะครับ พวกนี้ก็จะไปอยู่ในระบบของการทำงานที่เกี่ยวข้องการออกแบบอาคารนะครับ วิศวกรรมไฟฟ้าหรือโทรคมนาคมเนี่ยเรื่องสัญญาณดาวเทียมต่างๆนะครับค่ายต่างๆ ที่ดูแลในเรื่องของระบบโทรคมนาคมของประเทศไทยนะครับ อุตสาหกรรมต่างๆนะครับ อุตสาหกรรมเคมี สิ่งทอ หรือว่าในเรื่องของโรงงานที่ผลิตกระดาษต่างๆ เด็กวิศวกรรมเครื่องกลก็จะไปอยู่ในส่วนของการผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์ หรือแม้แต่ระบบ Air Condition ที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่ หรือติดตั้งในระบบโรงแรมต่างๆ เด็กพวกเรานะครับ เด็กของเราเนี่ยสามารถออกแบบและดีไซน์ได้ครับ มีหลายสาขาวิชาชีพ หนึ่งในนั้นก็คือวิศวกร ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งมากนะครับในเรื่องของฟิสิกส์คณิตศาสตร์ แต่ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานที่เพียงพอ ทุกคนสามารถเรียนได้ แค่ชอบเขียนเกม ก็มีสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับทางด้านคอนเสิร์ตหรือมัลติมีเดียนะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์เราได้ ไม่ต้องไปทาง coding อย่างเดียวนะครับ เราเรียนกับเพื่อนที่มีความสุข เรียนไปด้วยกันนะครับ เรียนเป็นทีม เรามีส่วนที่จะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ หวังว่าในปีหน้าคงจะได้พบกันครับ กับเด็กๆทุกคนที่สนใจในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์มศวครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ช่องทางการติดต่อทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และส่วนของแฟนเพจนะครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นส่วนของ Line Official นะครับสำหรับรายละเอียดการติดต่อสามารถดูได้ด้านล่างนี้นะครับ